นี่คือภายในปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชม แอดมินก็มาหลายรอบแล้วนะท่านผู้ชมแต่ไม่เคยเข้ามานะ วันนี้ก็คงมาขอพรนะท่านผู้ชม เราจะมาถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อนนะท่านผู้ชม นี่คือภายในตัวปราสาทนะท่านผู้ชมเนาะ ก็เป็นปราสาทเก่าแก่นะท่านผู้ชม แต่แอดมินจะถ่ายขึ้นไปให้ดูนะท่านผู้ชม นี่คือยอดปราสาทนะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือด้านล่างนะท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตนะยาย
จ้าจ้าจ้า
ยายอย่าเพิ่งไปนะผมกลัว
ยายยังไม่ได้กราบ
<laughs> ผมไม่เคย ผมไม่เคยมา
ไม่ได้กราบไหว้ท่านเลย
ขออนุญาตนะครับ ยายถือมือถือให้ผมหน่อย ยายถ่ายแบบนี้เลยเด้อ ถือสองมือ ผมจะขอพรก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
หมวกหมวกเอาหมวกออก
อุ้ยลืมนะยาย อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอ้มีไอ้นี่ด้วยนี่ โอมเจมาตาตีโอม โอมตัสสะปาระวตี เกาลีทะลุคาเจนะมะหา โอมสีทะลุคาเจนะมะหา โอมปะทะพัตตีกาลีทุละคาปิยังมะมะ ทุติยัมปิ ปาละพัตตี กาลีทุละคาปิยังมะมะ ตติยัมปิ ปาละพัตตีกาลีทุละคาปิยังมะมะ สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เบื้องหน้าของลูก ลูกทำข่าวช่องคนหน้าตาดี ตอนนี้คนติดตามยังน้อยอยู่ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงช่วยลูก ขอให้มีคนติดตามให้ครบถึงหนึ่งหมื่นคนเร็วๆด้วยเถิด
สาธ
ลูกจะซื้อพวงมาลัยมาถุวาย
สาธ
สา ธุขอให้ครบหนึ่งหุมื่นคนเร็วๆเด้อพ่อเด้อ
สาธ
หากครบหนึ่งหุมื่นคนเมื่อไหร่ลูกก็จะซื้อพวงมาลัยมาถวายท่านสาธุ
ไปใส่อันนั้นให้สวยก่อน
ใช้อะไรได้
องค์ศิวะจ้ะ
ฮะ
องค์ศิวะนะอันดอกไม้นะ
ใส่ดอกไม้
จ้าให้มันเรียบร้อยนะ
ไหน อันนี้บอก
ครับยายมันต่ำนะ
อันนี้ใหญ่วางไว้ก่อน อันนี้บ่ยาย
จ้า
ขออนุญาตนะครับ ผู้ยายผมตกใจหมดนะนี่ ผมไม่เคยมาอย่างนี้ผมสั่นนะนี่
จ้า
สาธุขอให้ครบหนึ่งหมื่นคนโดยเร็ว เดี๋ยวถ้าครบหนึ่งหมื่นคนเร็วๆลูกจะมา
ถวาย
เอาพวงมาลัยมาถวายนะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงรับรู้ด้วย ขอให้มีคนติดตามช่องคนหน้าตาดี ถึงหนึ่งหมื่นคนโดยเร็วด้วยเถิดสาธุเดี๋ยวเดี๋ยวลูกจะ ซื้อพวงมาลัยมาถวาย เขาเรียกอะไรเมื่อยาย
ไหนองค์ศิวะ
เทวรูปบอกโอ้องค์ศิวะเหรอ
องค์ศิวะแม่อุมา
อ๋อองค์มหาเทวะ ศิวะเทพนะครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่อุมาแม่ลักษมี
อยู่ฝั่งนี้นะท่านผู้ชมคาถาเนาะ แอดมินก็ไม่เคยมานะท่านผู้ชม ก็วันนี้ก็ขออนุญาตถ่ายทำนะครับท่านผู้ชมเนาะ มาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ดู ภายในขลังมากๆเลยนะท่านผู้ชมแอดมินก็รู้สึกตื่นเต้นนะท่านผู้ชมเนาะ เพราะไม่เคยเข้ามาดูเลยนะท่านผู้ชม อันนี้ครั้งแรกของแอดมินนะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือภายในนะท่านผู้ชม ก็สามารถมาขอพรนะครับท่านผู้ชม มาขอโชคขอลาภขอพรเนาะ เจ้าแม่ตะเคียนก็อยู่ด้านนอกนะท่านผู้ชมก็มาขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนทองได้นะครับท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชม นี่คือองค์ มหาเทวศิวเทพนะท่านผู้ชมเนาะ ก็วันนี้ก็เรามาถ่ายทำนะท่านผู้ชมสำหรับช่องคนหน้าตาดีเนาะ ก็ขอให้พ่อ องค์ศิวะ ศิวเทพนะท่านผู้ชมมหาเทวศิวเทพเนาะ ดลบันดาลให้ช่องคนหน้าตาดีมีคนติดตามให้ถึงหนึ่งหมื่นคน
แม่ศรีจันทราที่ประจำอยู่ตรงนี้
เร็วๆแล้วก็แม่ศรีจันทราด้วยนะครับก็ขอให้ช่วยลูกเนาะขอให้มีคนติดตามช่องคนหน้าตาดี ให้ครบหนึ่งหมื่นคนเร็วๆนะครับเมื่อครบหนึ่งหมื่นคนเนาะ แอดมินเองหมายถึงตัวของลูกก็จะซื้อพวงมาลัย มาถวายนะ ทั้งพ่อและแม่ด้วยก็แล้วกันนะ ท่านผู้ชม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่ตรงนี้ก็ให้ช่วย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงนี้ก็ขอให้ช่วยนะครับให้ช่วยช่องคนหน้าตาดีให้มีคนติดตามเนาะให้ครบหนึ่งหมื่นคนเร็วๆนะ แล้วก็พอครบหนึ่งหมื่นคนลูกก็จะมาซื้อพวงมาลัยมาถวายเนาะ สวยๆท่านชอบกินผลไม้บ่
ซื้อผลไม้ ผลไม้
อ๋อ
กล้วย
อ๋อชอบกินกล้วย
มะพร้าว
ชอบกล้วยชอบมะพร้าวนะท่านผู้ชม
น้ำส้มน้ำเปล่า
น้ำส้มน้ำเปล่าเนาะ ค่อยครบหนึ่งหมื่นคนนะท่านผู้ชมแล้วก็ องค์มหาเทวะศิวเทพด้วยนะ ก็ขอให้ช่วยลูก ให้มีคนติดตามอย่างรวดเร็วให้ขึ้น ไปถึงหนึ่งหมื่นคนเร็วๆด้วยเถิดแล้วก็ขอให้มีรายได้จาก YouTube นะครับ เมื่อถึงหนึ่งหมื่นคนลูกก็จะนำซื้อพวงมาลัยมาถวายเนาะ ก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ทางช่องของเรานะครับท่านผู้ชม ได้ติดตามคลิปของแอดมินในคลิปขอหวยเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับสำหรับคลิปนี้ คงบอกท่านผู้ชมว่าบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปขอหวยนะครับท่านผู้ชม ตามต่อกับคลิปขอหวยนะท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่องคนหน้าตาดี ขณะนี้เราอยู่กับแม่ตะเคียนทองที่ปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองนะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็โรยแป้งไว้แล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันนะครับท่านผู้ชม จะติดตามแอดมินมานะครับท่านผู้ชม ดีใจสำหรับคนที่ถูกหวยนะท่านผู้ชมเนาะ รวมทั้งถูกลอตเตอรี่นะท่านผู้ชมเนาะ แต่หลายคลิปของแอดมินที่ผ่านมาก็ให้ถูกทั้งบนและล่างนะท่านผู้ชม แอดมินก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ช่องของเรา ช่องคนหน้าตาดี ให้ตัวเลขถูกนะท่านผู้ชม แอดมินก็ดีใจกับทุกๆคนที่ถูกนะครับ ส่วนใครไม่ถูกก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะท่านผู้ชม สู้กันใหม่นะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินโรยแป้งไว้แล้วนะท่านผู้ชม แต่เห็นตัวเลขขึ้นแล้วนะท่านผู้ชมเป็นเลขห้าเนาะ ถ้าเห็นตัวเลขแล้วแอดมินจะไม่รูปนะท่านผู้ชม พอเทแป้งลงไปก็เห็นเลขห้าเลยนะท่านผู้ชม ห้าอะไรก็ค่อยมาดูใหม่นะท่านผู้ชมเนาะ เราจับคู่ให้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวหาคู่ให้ก่อนนะท่านผู้ชม ลองส่องไปด้วยกันก่อนนะครับ สาธุแม่ตะเคียนทองช่วยเขียนตัวเลขให้ด้วยนะครับ ตัวเลขเห็นหลายตัวนะผู้ชม ตัวเล็กๆเนาะ แต่เลขห้าจะตัวใหญ่อยู่ตรงนี้นะผู้ชม เลขห้าอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่เนาะ มองไปเห็นเลขห้าตัวใหญ่นะผู้ชม ห้าอะไรท่านผู้ชมจะส่องไปด้วยกันนะครับ เห็นเลขห้าสองตัวนะท่านผู้ชมแล้วก็มีเลขสามเนาะ เห็นไหมท่านผู้ชม ตัวเลขอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวจะชี้ให้ดู ตรงนี้นะท่านผู้ชม แล้วก็ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเลขห้าชัดเจนนะท่านผู้ชม เห็นห้าห้าสามนะท่านผู้ชมเนาะ ถูกไหมท่านผู้ชมลองดูสิ เลขห้าอยู่บนนะครับตัวหนึ่ง แล้วก็เลขห้าอยู่ล่างตัวหนึ่งนะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีเลขสามอยู่ด้านล่างเนาะ ห้าห้าสามนะท่านผู้ชมเนาะ ห้าห้าห้าสามสามห้านะท่านผู้ชม มองเห็นเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่าอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะท่านผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปนะ น่าจะเป็นห้าสามห้านะท่านผู้ชม ห้าสามห้าห้าสามสามห้า ส่วนด้านบนก็จะเป็นเลขห้านะท่านผู้ชมก็ห้าห้าด้วยก็แล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะ ห้าสามห้านะท่านผู้ชม ห้าสามสามห้าห้าห้านะท่านผู้ชม เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะครับตัวเลขใหญ่ชัดเจนนะท่านผู้ชม มีใครมองเห็นแตกต่างกับแอดมินหรือเปล่าท่านผู้ชม ห้าสามห้านะครับห้าสามสามห้านะท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชม ตัวเลขชัดเจนนะครับยังไม่ได้รูปเลยนะครับท่านผู้ชม ตัวเลขก็ขึ้นแล้วนะท่านผู้ชม ส่วนด้านล่างก็จะมีตัวเลขอีกที่ขึ้นมาอีกเหมือนกันนะท่านผู้ชม ตัวเลขขึ้นอยู่สองจุดนะท่านผู้ชม ส่วนด้านล่างนะท่านผู้ชมนะก็จะมองเห็นเป็นเลข มีเลขหกเลขสามนะท่านผู้ชม แล้วก็มีเลขแปดเนาะท่านผู้ชม แปดหกสามนะครับด้านล่างเนาะ แปดหกหกแปดหกสามสามหก แปดสามสามแปดนะท่านผู้ชมส่วนด้านบนที่เรามองเห็นก็จะเป็นห้าสามห้านะท่านผู้ชม ห้าสามสามห้านะท่านผู้ชมเนาะหรือว่าจะเป็นห้าห้านะท่านผู้ชม ตัวเลขขึ้นมานะท่านผู้ชมเห็นไหมมีสองจุดนะท่านผู้ชม จุดด้านบนก็จะเป็นห้าสามห้านะครับห้าสามสามห้านะท่านผู้ชม หรือจะเป็นห้าห้านะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนด้านล่างนะท่านผู้ชมก็จะเป็นแปดหกสามนะท่านผู้ชม แปดหกหกแปดหกสามสามหกแปดสามสามแปดนะท่านผู้ชม หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชม เรากำลังอยู่กับแม่ตะเคียนทองที่ปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขแอดมินก็บอกไปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ ก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวทางแอดมินจะ ซูมให้ดูอีกรอบนึงนะท่านผู้ชมเนาะว่าตัวเลขเป็นตัวไหนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวแคปหน้าจอไว้เลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้นะครับ ด้านบนจะมองเห็นเป็นเลขห้าสามห้านะท่านผู้ชม ห้าสามสามห้าห้าห้านะครับ ส่วนด้านล่างเนาะก็จะเป็นเลขแปดหกสามนะท่านผู้ชม แปดหกหกแปดหกสามสามหกแปดสามสามแปดนะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนหน้าตาดีสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าบ๊ายบาย